สวัสดีทุกคน เตรียมกระดาษแล้วก็มาวาดกันเลยนะ เริ่มจากวาดวงกลมตรงกลางกระดาษก่อนนะ เพราะว่าวงกลมนี้จะอยู่ตรงกลางหน้าอก วันนี้คุณครูจะเริ่มแปลกสักหน่อย เริ่มจากกลางหน้าอกก่อน แล้วค่อยวาดหัว วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ ติดกับวงกลมด้านซ้าย แล้วก็ห่างออกมาหน่อยทางด้านขวานะ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะมีความหนาด้วย เสร็จแล้วก็วาดวงกลมข้างในของสี่เหลี่ยมอีกที วาดไว้2วงเลยนะ แล้วก็มีวงเล็กๆ สีเข้มๆอยู่ข้างในคุณครูจะเว้นสีขาวไว้นิดนึงด้วย มันจะได้ดูมีประกายแสงนะ แรงเงาความหนาของสี่เหลี่ยมเบาๆ แล้วก็แรงเงาอ่อนๆ ตรงวงกลมนะ อันนี้จะเป็นการแรงเงาให้ดูลึกเล็กน้อย ขีดเส้นแนวนอนติดกับวงกลมนะคะ เส้นแนวนอนเนี่ยจะเอียงลงทางซ้ายนิดหน่อย แล้วก็ขีดขึ้นไปให้เป็นกล่อง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะคะ แบ่งให้เป็น3ช่อง เสร็จแล้วตรงช่องกลางเนี่ยเราก็ต่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขีดเส้นเฉียงให้เกิดความหนานะคะ ให้เฉียงไปทางเดียวกัน แล้วก็ให้มีความยาวเท่าๆกันด้วย จากนั้นเราก็ลากเส้นความหนาให้ปิดนะ ให้ขนานกับด้านหน้าด้วย จากนั้นเราก็มาใส่วงกลมอีกนะ อันนี้คุณครูคาดว่าจะเป็นใบหน้าแล้วนะ คือสิ่งที่เราวาดในวันนี้ใบหน้าเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย คุณครูก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าอันไหนคือตาหรือตรงไหนคือปากกันแน่ เพราะว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นspeakerman ส่วนหัวเลยประกอบไปด้วยลำโพงหลายชิ้น กำหนดจุดแล้วก็วาดเป็นลำโพงด้านหลังสูงขึ้นไป จากนั้นแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ตรงกลาง2ช่องวาดวงกลมให้ใหญ่หน่อย ส่วนช่องบนสุดวาดวงกลมให้เล็กลงหน่อย วาดเส้นขอบด้านล่างของวงกลมจะรู้สึกว่ามีความลึก กำหนดจุดลำโพงอีกข้างนะ ให้นักเรียนสังเกตว่าจุดเนี่ยจะเกิดขึ้นจากตรงไหน แล้วก็พยายามทำให้ลำโพงสองข้างเนี่ยสูงใกล้เคียงกัน ขีดเส้นจากมุมแสดงความหนา ส่วนลำโพงที่อยู่ด้านขวาขีดให้เป็นเฉียงๆแล้วก็ลากเส้นด้านข้างลงมาเพื่อแสดงความหนาด้วย นักเรียนค่อยๆเก็บรายละเอียดตามคุณครูนะ ตอนนี้ให้ร่างเบาๆไว้ก่อน เวลาวาดผิดจะได้ลบง่าย พอเราวาดเสร็จแล้วค่อยตัดเส้นเข้มทีหลังตอนสุดท้ายเลยนะ กำหนดจุดวาดไหล่ออกมาทั้งซ้ายและขวา ลากเส้นลำตัวลงมาโดยวัดกะขนาดจากลำโพงที่อยู่ตรงกลางหน้าอกนะ ว่าห่างจากลำโพงแค่ไหนหรือว่าชิดเลย ขึ้นโครงสร้างของมือไว้เบาๆก่อน เสร็จแล้วลากเส้นกลางตัวนะคะ แล้วก็ใส่หัวเข็มขัดไว้ ตรงหัวเข็มขัดจะตรงกับวงกลมที่อยู่ตรงกลางหน้าอกนะ กำหนดจุดแล้วก็วาดส่วนของเป้าไว้ก่อน จากนั้นเรามาขึ้นโครงสร้างมืออีกข้างกัน คุณครูจะวาดวาดลบๆอยู่นิดนึง นักเรียนค่อยๆกะและวาดตามคุณครูไปนะคะ รูปนี้มือจะพุ่งมาด้านหน้า แขนท่อนล่างก็เลยสั้นนิดนึง เสร็จแล้วก็มาวาดแขนอีกข้างกัน ลืมบอกไปเลยคลิปนี้คุณครูจะมีระบายสีไม้ให้ดูด้วยนะ Speakerman ใส่เสื้อสีแดงสดดูสะดุดตามากๆ อยู่ดูกันจนจบคลิปนะ จะมีเทคนิคดีๆเยอะเลย วาดแขนเสร็จแล้วก็มาวาดขากันต่อ มือข้างนี้เขาจะจับอยู่ที่หัวเข่านะคะ เป็นท่านั่ง นั่งอยู่บนอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้มารู้กัน ตอนนี้ลองเดาๆกันไปก่อน ขาทางด้านซ้ายนี้จะพุ่งมาข้างหน้านะ เราจะไม่ค่อยเห็นความหนาด้านข้าง ขีดเส้นนิ้วมือ3เส้นจะได้นิ้วมือ4นิ้ว จากนั้นค่อยๆเก็บรายละเอียด วาดนิ้วโป้ง แล้วก็อย่าลืมใส่ขอบของแขนเสื้อด้วยนะ ข้างใต้ของแขนข้างนี้จะมีอาวุธอยู่ด้วย เป็นอาวุธชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายๆจรวด ถ้านักเรียนคนไหนรู้ว่าอาวุธชนิดนี้คืออะไร พิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูด้วยนะ เวลาเราวาดรูปแล้วเราเห็นแบบไม่ค่อยชัด คุณครูก็จะหาแบบที่มันเป็น action อื่นมาเปรียบเทียบ เพื่อจะได้ดูว่าของที่เราเห็นไม่ชัดเนี่ย มันมีลักษณะยังไง อย่างรูปนี้ตรงอาวุธเนี่ยคุณครูมองแทบไม่เห็นเลย คุณครูต้องหาแบบของอีกภาพหนึ่งเอามาเก็บรายละเอียดเพิ่ม เสร็จแล้วเดี๋ยวมาวาดขากันต่อนะ ตรงอาวุธเนี่ยเขาจะทับตรงหัวเข่าอยู่ เราก็วาดขาท่อนล่างลงมาเลย จะตรงๆแอบเฉียงออกทางขวานิดๆ กางเกงนี้จะวาดเส้นตรงลงมาก่อน แล้วก็มีรอยยับตรงส่วนปลายนะ มันเป็นรอยยับที่กางเกงกองกับรองเท้า มาถึงส่วนที่เขากำลังนั่งอยู่นะ มันเป็นเก้าอี้หรือเปล่านะ ตอนวาดนักเรียนก็สังเกตระดับนะคะ ว่าเส้นแนวนอนแต่ละเส้นเนี่ย มันจิ้มไปส่วนไหนของขากางเกงที่เสร็จแล้ว ค่อยๆเช็ค ค่อยๆวาดไปนะ อย่างตรงด้านข้างที่ยื่นออกมาก็ยังไม่ถึงตรงข้อศอก เดี๋ยวหยุดเก้าอี้รูปร่างประหลาดแล้วก็ไปวาดเท้ากันก่อน เท้าฝั่งนี้ก็จะมียื่นปลายเท้าออกมาทางขวานะ วาดพื้นรองเท้าแล้วก็ใส่ร่องที่แยกระหว่างปลายเท้ากับส้นเท้าด้วย จากนั้นก็มาวาดเท้าอีกข้าง ข้างนี้ปลายเท้าจะหันมาทางด้านหน้า ตอนวาดเท้าข้างนี้ต้องเช็คด้วยนะ เท้าข้างนี้จะอยู่ต่ำกว่าเท้าอีกข้าง มาวาดส่วนหลังที่เขานั่งกันต่อ เอ๊ะ พอวาดออกมาแล้วมันไม่เหมือนเก้าอี้เลยนะ มันเหมือนชักโครกมากกว่า ในเรื่องนี้เนี่ยชักโครกหรือโถส้วมเนี่ยเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้เลยนะ คุณครูเรียกมันว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้ากับโถส้วม ดูไปดูมามันก็สนุกดีเหมือนกัน ตอนนี้คุณครูก็ใส่ลำโพงด้านหลังเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พวกอาวุธ หรือว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังค่อยๆใส่ไปทีละอย่าง โดยการเปรียบเทียบว่าอะไรสูงกว่าอะไร แล้วก็อะไรติดกับอะไรนะ ในการวาดรูปเราก็ต้องคอยเช็คอยู่ตลอดนะ อย่างเส้นนี้เป็นเส้นเฉียงๆ แล้วก็สูงกว่าลำโพงด้านหน้าเล็กน้อย มีความหนาเฉียงลงมาด้านข้าง บางอันก็ความหนาเฉียงขึ้น บางอันก็ความหนาเฉียงลงนะ นักเรียนต้องสังเกตให้ดี ตรงนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ย มันจะมีตัวกลมๆสีดำใช่ไหมคะ ถ้าดูให้ดีกลมๆสีดำเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ชิดไปทางขวามากกว่าตรงกลางนะ เป็นการเน้นมุมมองของภาพให้ดูสมจริง ตอนนี้คุณครูจะแรงเงาความหนาให้เป็นสีเทาอ่อนๆไว้ก่อน จะได้แยกส่วนได้ว่าอะไรคือด้านหน้าอะไรคือด้านข้างนะ นักเรียนสามารถใช้สีไม้สีดำแรงเงาเบาๆตามคุณครูได้เลยนะ ทีนี้ก็เป็นส่วนของสีดำคุณครูจะกากบาทไว้เลยนะ ส่วนนี้เป็นส่วนสีดำสนิทนะ นักเรียนค่อยๆแรงเงาไป ส่วนคุณครูจะใช้เวทมนต์ของการตัดต่อทำให้เกิดสีดำทันที ปิ๊ง เรียบร้อย เร็วมากเลยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วคุณครูก็ค่อยๆระบายเหมือนนักเรียนนั่นแหละ กว่าจะดำก็เล่นเอาเมื่อยเลย ต้องค่อยๆแรงเงากันให้ละเอียดนะ อย่าให้สีดำออกนอกเส้นกันล่ะ แล้วก็หากระดาษมารองฝ่ามือกันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นฝ่ามือเราจะขยี้กับสีดำที่เราแรงเงาไว้ ทำให้งานจะดูสกปรกมากๆเลย ตอนที่งานสกปรกเนี่ยแล้วเรามาลบเนี่ยมันจะลบยากมาก ให้เราป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะ ตอนนี้ลำโพงก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลืออีก2ชิ้น เล็กๆตรงข้างๆหน้าอก ให้เราลงสีดำสนิทนะ เสร็จแล้วค่อยมาทำเสื้อกัน เสื้อเป็นสีแดง แต่เดี๋ยวคุณครูจะทำเงาของเสื้อไว้ก่อน คุณครูจะแรงเงาด้วยสีดำอ่อนๆนะคะ ในส่วนที่เป็นเงาไว้ก่อน จะแรงเงาไว้แบบไล่สีนะ ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นว่าตรงขอบเส้นคุณครูจะเข้มกว่าที่อยู่ข้างในเล็กน้อย เพื่อให้เวลาที่เราระบายสีทับเข้าไปในเงาเนี่ย สีจะเข้ากันพอดีแล้วก็ไม่มีรอยต่อนะ เดี๋ยวคุณครูจะแรงเงาเป็นขาวดำให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นใช้สีไม้มาระบายทีหลังเลย ตอนนี้คุณครูใช้น้ำหนักอ่อน น้ำหนักกลาง และการไล่น้ำหนัก เพื่อสร้างแสงเงาให้กับภาพนี้ นักเรียนทำตามได้เลยนะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง ครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น 2 นะ มีสอนหลายวิชาเลย ทั้งวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน การใช้เทคนิคสีต่างๆ แล้วก็มีการออกแบบเขียนแบบด้วย ครูภรสอนเองทุกรอบ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้นะคะ มาสอบถามวันเวลาแล้วก็ราคาคอร์สเรียนต่างๆได้เลย ตอนนี้ได้เวลาเอาสีไม้มาระบายกันแล้วนะ คุณครูใช้สีไม้สีแดงมาระบายไล่เฉดให้เหมือนแสงเป็นวงตรงกลางหน้าอก แล้วก็มีแสงกระจายออกมาด้วย เสร็จแล้วก็ใช้สีแดงแท่งเดิมระบายส่วนของเสื้อให้หมดเลย ระบายทับส่วนของเงาที่เราแรงเงาไว้ มันจะกลายเป็นสีแดงเข้ม ส่วนสีขาวให้นักเรียนเหลือกระดาษไว้ด้วยนะ เขาจะมีเหลือแสงเป็นสีขาวไว้บางจุด นักเรียนลองดูที่คุณครูทำไว้นะคะ แล้วก็ทำตามได้เลย จะเห็นว่าภาพที่ได้ออกมาจะเป็นสีแดงที่มีแสงเงา คุณครูเรียกว่าการระบายสีแบบล็อกเงาไว้ก่อน มันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไปอีกแบบนะคะ โดยปกติแล้วนักเรียนอาจจะระบายสีแดงทั้งหมดไปก่อน แล้วก็ใช้สีแดงเข้ม ระบายทับสีแดงอีกที แต่บางทีนักเรียนบางคนอาจจะชอบกดสีหนักๆแน่นๆเข้มๆ ทำให้สีที่เราเอามาทับอีกทีจะทับไม่ค่อยติดนะ เอาเป็นว่านักเรียนถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีที่ตัวเองถนัดได้เลยนะ ขอให้มันมีแสงเงา ภาพจะได้ดูสมจริง คุณครูเอาสีเหลืองมาระบายผสมตรงกลางเล็กน้อยให้เหมือนมีแสงสว่าง จากนั้นก็ระบายสีแดงตรงส่วนของลำโพงได้เลย นักเรียนคนไหนฝึกวาดรูปกับครูภรแล้วออกมาสวยงามอยากส่งให้คุณครูดู นักเรียนสามารถส่งมาได้ใน Facebook ชื่อสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้า เข้ามาแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ชื่อกลุ่มครูภรสอนศิลปะ มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนี้เยอะเลย นักเรียนถ่ายรูปผลงานสวยๆชัดๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับรูปที่วาดตามคลิปสอนของครู ครูจะเอามาโพสต์ลงใน YouTube คลิปต่อๆไป ในคลิปนี้ก็มีผลงานของนักเรียนด้วย ได้แก่ผลงานตามนี้เลย ขอบคุณที่มาฝึกวาดรูปด้วยกันนะ เรามาแรงเงากันต่อ ตอนนี้เป็นส่วนที่เป็นสีดำสนิทนะ มันจะมีข้างหนึ่งของขาที่เป็นสีดำสนิท ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นสีดำที่อ่อนลงเล็กน้อย เพราะว่าจะทำให้เกิดแสงเงาของขากางเกงสีดำนะ ภาพ Speakerman แบบนั่งบนโถส้วมเนี่ย คุณครูชอบมากเลยนะ คุณครูรู้สึกว่าท่ามันดูกวนๆดี ตั้งแต่ครูโพสต์ Titan Cameraman ไปเนี่ย คนก็ขอ Speakerman กันมาเยอะมาก คุณครูก็เลือกอยู่นานเลยว่าจะเอา Speakerman แบบไหน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจบที่ท่านั่งโถส้วมได้ไง อาจจะเป็นเพราะว่ามันแปลกดี และมันก็เท่ๆกวนๆด้วย คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะชอบแล้วก็วาดออกมาสวยกันทุกคนนะ ใครวาดสวยๆก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยล่ะ คลิปนี้ก็ยาวมากๆเลย ใครยังดูอยู่ถึงตอนนี้บ้างนะ คนไหนยังดูอยู่ พิมพ์คอมเมนต์คำว่า SM บวก ส่งมาให้คุณครูดูหน่อยนะ คุณครูอยากรู้จังว่ามีใครบ้าง แรเงาเข็มขัดให้เป็นสีดำ ยกเว้นตรงหัวเข็มขัด ตรงกางเกงมันอ่อนไปนิดนึง เดี๋ยวคุณครูจะทับให้เข้มขึ้นมาอีกหน่อย ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดให้ครบนะ อ้าว รู้สึกว่าคุณครูจะลืมวาดอะไรที่อยู่ข้างหลังอย่างหนึ่ง มันคือกระเป๋าอะไรสักอย่าง คนไหนรู้จักก็พิมพ์มาบอกคุณครูด้วยนะ คุณครูเกือบลืมวาดไปแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณครูจะลืมอะไรอีกไหม ถ้าตรงไหนคุณครูลืมวาดก็ขอโทษทีนะ เดี๋ยววาดส่วนนี้เสร็จ ภาพนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้รูปที่นักเรียนวาดก็คงเสร็จแล้วเหมือนกัน ขอให้ผลงานสวยสมกับที่นักเรียนตั้งใจกันทุกคนนะ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมคุณครูภรในทุกๆช่องทางนะ ทั้งทาง YouTube ทาง TikTok แล้วมาฝึกวาดรูปด้วยกันใหม่ เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย